อ่า
คืนนี้เลย
อ่าลองพูดไหมอ่ะเดี๋ยวจะได้
อ่าค่ะชื่อ
ชื่ออะไรนะ
จันฉายค่ะ
ชื่อจันฉาย
อ่าจัน
จัน
นามสกุล
ชาย
ฉายมีนามสกุลไหมคะ
มีไหม ตั้งให้เลย
จันสิริจันหอมค่ะ
โอ
อ๋อ
โอ้้ยจันสิริจันหอม
ชื่อเล่นล่ะคะ
จันฉาย
จันฉาย
จันฉายโอเคเอา
ชื่อดี อ่ะ โอเค
จันเพ็ญค่ะ
จันเพลง
โอ้ ย
เข้า
ตระกูล
โอ
ท่า
จันอีกแล้วจันเพนจันฉาย
้ นามสกุลค่ะ
สาย
จันเพน
ลาแชร์
จันทั้งนั้นเลย
อืม
ราชา
ลาแชร์
ลาแชร์ลาแชร์
ราชา
ลาแช
นามสกุลลาแชร์
ชื่อเล่น
เออโอเค
จอย
จันอีกไหมเนาะ
จอ
จอย
ค่ะ
จอย
ชื่อเล่นชื่อจอย
อ๋อโอเคค่ะชื่อดีโอเค
จอยคนนึงคนไหน
พิมพ์วิภาค่ะ
พิมวิภา
พิมพิพาอ๋อ เอา
นามสกุลค่ะ
มีไหมถ้ามีแช่
ลาแชร์
ลาแช
แซ่ก็ได้นะแซ่อะไรว่าว่า
ลาแช พี่น้องกันใช่ไหม
ค่ะ
ชื่อเล่นค่ะ
เดี๋ยวนะ
โอชิค่ะ
โอชิ อ๋อ โอเคค่ะ
มีญี่ปุ่นนิดๆโอชิ
ศิษย์พี่
เจ็ดน้อง
ศิษย์ น้องศิษย์น้องเล็ก
เล็กค่ะ
เล็ก
โอเค
อืมเลย
ยังจำชื่อได้นะ
ค่ะ
อืม
จันฉายจำได้ไหม
เออ
อืม
จันเพน เอ่อ เพนอะไรนะ
พิมพ์วิภา
พิมวิภา
เออมีไหมมีอะไรที่จะ
อ๋อ
อะไรอ่ะถ้าไม่มีนัดไว้ก่อนไอ้บ้าเทวิชานวดมึงไงไอ้
เนี่ยเนี่ย อ๋อ
อ่า
ห่าเอ้ย กูละเชื่อแล้วมึงไง
วิ วิชาแรก
ให้เลย
วิชานวด
แต่ละคนให้หนึ่งท่าก่อน
อืม
อ่า
อ่า วิชาแรก
แล้วให้ไปจำไว้
อ้าว นวดแขนก่อนค่ะอ่านวดแขนก่อนนะคะ
นวดดีสิยังนวดเขาสิ นวดเขาแล้วก็จะจำเลย
อ่า นี่ กดบีบเส้นกลางก่อน
เออใครใครมือชานี่บีบตรงนี้แน่เห็นยัง
อ่ากดอ่ะ กดนี้นะ ใครมือชา
นี่บีบเบาๆยังสะดุ้งเลย
อืม
เลื่อนลมนี่วิ่ง
บีบมา เส้นกลางก่อนนะ
เนี่ยไม่ใช่เล่นนะนี่เขาหมอเขาไปเรียนอะไรโคราชใช่ไหม
ใช่ครับ
ค่ะ
โอ้โห
อ่าที่โคราชมาเลยนะเนี่ยอ่า
แล้วปี
อ่า อ่าคนแรกเส้น
เอาเอาเอาไป
อ่าต่อไป
กลาง คนที่สอง
จำไว้จำท่าก่อน
จำไว้
อ่า
เอามึงอ่ะ
คนที่สองเส้นข้าง
ก็ผูก
เส้นแนวนิ้วก้อยนะ
นี่อ่านี่ก้อยเขาบอก
ก้อย อ่า เมื่อกี้เส้นกลางละ
ถึงไหมถึงไหม ถึงไหมถึงไหม
ถึงเส้นเลือดค่ะ
ถึงไหม
ถึงเส้นเลือดเลย
ความรู้สึกไหมความรู้สึกมีไหม
ถึงเส้นเลือดเลือดคืออะไรวะ
อ่า จำเนื้อไว้นะ จำคนละเส้นแล้วไปนวดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวนายยังจำอ่าโอเคจำเส้นได้ไหม
อ่า อันนี้เส้นแนวนิ้วก้อยนะ
ได้นะได้นะเอาเอาคนนี้
ต่อไป อ่าเส้นแนวนิ้วโป้ง
นี่พอดีว่าก็
เอานิ้วโป้งเอา
แนวนิ้วโป้ง
กลับไป
นิ้วโป้ง
คือแนวนี้
แล้วทำ
นิ้วโป้ง
นะ
เลยเพราะคืนนี้เป็นคืนของ
อ่า
นิ้วโป้ง
พระจันทร์ไง
นิ้วโป้ง
แนวนิ้วโป้งนะ
พลังแห่งอีมัด อืม
กล้ามเนื้อกระตุก
จะไปดูกระเป๋า
จำไว้แล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ต้องจำอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวจะรู้แล้ว
อ่าค่ะ อ่า
อ่า
ค่ะ อ่า หนึ่งวิชา
อ่า อ้าวโอเค
ค่ะ
มึงยื่นมือไปให้ใครนวด
อ่า อ่า ค่ะ
ให้เขานวดนะ
ให้นวดนวดถูกไหม
อ่า ช้าๆ อ่า
ถูกไหมอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้นวดจบก่อนนี่อย่าพึ่งดิเดี๋ยวสมาธิเคลื่อน ถูกไหม
ถูกเส้นค่ะ
โอเคอ่าถูกเส้นได้เอาต่อ
อ่า
นี่นี่จะนวดอะไรแม่โป้งหรือว่าอะไร
แนวนิ้วก้อย
นิ้วก้อยเอานิ้วก้อย
ค่ะ
ได้ไหม
มีถูกบ้างผิดบ้างนิดหน่อยค่ะได้
โอเค เปอร์เซ็นต์
เปอร์เซ็นต์
ห้าสิบ
ค่ะห้าสิบได้
โอเคอ่ะวันนี้
นวดไปอมยิ้มไป
มันดีว่ะอารมณ์ดีอารม
อ่า
<laughs>
อ่า
ณ์ดี
เออ
อ่า
อะไร
ถูกบ้างผิดบ้างค่ะ
เออเหมือนกันห้าสิบ
ห้าสิบค่ะ
ห้าสิบห้าสิบแล้วก็นี้สูงกว่า
คนนี้สูงกว่า
อ๋อคนนี้คนนี้ว่าความจำดีใช่ไหม อันนี้ก็ต้องเป็นศิษย์เอกศิษย์
<laughs>
ค่ะ
รองศิษย์อะไรก็ว่าไปเอามึง
ศิษย์รองใช่
อืม
เลี้ยงไว้ให้ดิ
อ่าศิษย์เอก
อันนี้เป็นศิษย์พี่ละ
ศิษย์พี่
อ่า
ศิษย์น้องแล้วก็
แล้วน้องเล็ก
ศิษย์น้อง
น้องเล็กอืม
อ่าน้องเล็ก
โอเค
ค่ะ
อืม
อ่าอันนี้อันนั้นเองสามคนเองสามคนก็นับถือนี่เป็นอาจารย์และอาจารย์เขาจะถ่ายทอดวิชาให้
เป็นถ่ายทอดวิชาให้
โอ้วิชาเยอะนะแล้วอีนี่ยังต้องลงไปสอบอีกนะยังไปเรียนหมอเกี่ยวกับหมอแผนไทย นะยังมีวิชาเยอะ นะ แล้วว่างๆอีกก็ถ้าจะดูหมอหมอดูอีกก็เป็น มีสอนได้
เป็นลูกศิษย์พี่ยิ้มฮะ
หมอไพ่
อืม
อืมเขาได้หลายอย่าง
หลายอย่าง
หมอแอนนี่
ขี่ควายก็ได้ไม่ต้องห่วงเดี๋ยว
ได้
เรื่องบังเอิญนะเว้ย
นัมนัมโม ไทอิมพอสักนัมโมไทอิมพอสัก